สบายดีพี่น,อน้อง ah ืัอนี้กับมุกบกับเบาบันมื่อนี้ขอเชิพาพี่น้องเนาะมาเบิงมาชมหมู่บ้านน้องกุ้งพี่น้องเมืองอุรดมพร์แขวงสวรรคเขตเนาะซึ่งว่าหมู่บ้านน้องกุ้งนี่ก็เป็นบ้านเน้หน่อยอีกบ้านหนึ่งเราพี่น้องเป็นบ้านที่ประมาณว่าแปดเก้าสิบลังคาเฮือนเนี่ยเนาะนี่เที่ยวเห็นอยู่ทั้งห้านี่คือบ้านน้องกุ้งบ้านน้องกุ้งเมืองอุดมพุรณเส้นทางเที่ยวเห็นอยู่ท้างห้านี่คือทางขบานน้องกุ้งทางขบาเห็นใหม่เนาะ อ่าก็เห็ุแล้วว่าชองซัมเมอร์เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตโซนอโศกเนาะเสิร์งกัเส้นทางกัห,กห้าขาหอดเนาะข้าเจาา้าห้เาเหตุทางเขาหอดเอ้าเดี๋ยวขอ่ขอยจะพาเขาไปเบิ่งกันเลยเนาะบ้านเสียงแมงจักจั่นห้องพี่น้องเส้นทางข้าเจ้าเห็ุใหมยย่ยาก้ยแง,ง่นนะทรงัยงบข้าเจ้าพอเสน้นทางใหม่กันบ้านหนองกลงุก่มมาพี่น้องห้าก,ก็มีเส้นทางในตะกอนนะครับขาเจ้าปลีลี ด้มีเส้นทางเขาเนาะทางก็เป็นทางธรรมดาเนาะทางแบบดินธรรมดานะแบบพื้นทางตะกี้ทางไปให้เป็นอาปานองค์ก,ก็กกมีทางเลยเนานะข้าจ้างข้าก็เห็นแล้วว่ะสองสมามเมืองยางแหงขนาดมีเด็บปูจักรลูก,ก,นนลกปูจักรนนลมก็แหงเป็นกกแหงพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว านนาวเดือนสลมแห้งเกือบสิบริงินเสียงคอยบ้านนกกรุงนี่เป็นบ้านท,ที่ว่าอยู่ในกลางป่ากลางป่ากลางโคงบ้านนกกรุงเป็นบ้านในนอ้อยพี่น้องแลก็มีเส้นทางเขาหอด บานเฮือนข้อนข้าเจ้าก็จะมีแบบเฮือนสั้นเดียวเนาะเฮือนสั้นเดียวแล้วก็เฮือนสองสั้นลมแห้งเกินบ้านเฮือนข้อนข้าเจ้าทางกร็ยาแห้งขนาดกล้อนหอยกระจนบนิงคลิปนี้มันก็จะสีสั้นๆในเด้อพี่น้องจางไรก็อดทนเบิ่งเอา เพราะว่าค่อยบ่มีไม้กระสันเลาวค่อยใส่มือจับปัญญาข้องถ่ายบ้านนอกกรุงก็ใช่เบอร์ตัวนี้เนาะบ้านในน้อยบ้านบ่ได้บ้านบ่ใหญ่บ้านในน้อยบ้านเป็นบ้านที่อยู่ไหน กลางป่ากลางโคถั่วได้เนงี้ลาะข้าวเดียวกระทั่วเลยพี่น้องบ้านฮ่องกงบ้านน้อย